YouTube The Search เทรดทองมาอ่านแนวโน้มราคาทองคำ Gold Spot ประจำวันที่ 18 สิงหาคม 2565 เวลาบ่าย 3 โมงตรงครับ ด้วยเทคนิค KTS เล่นรอบทำกำไรกับตลาด แนวโน้มเป็นอย่างไรเรามาดูไปพร้อมกันเลยครับราย day กราฟราย day บอกว่าราคา 96.5% ลงมาชนแนวรับ Bollinger Band กลางนะครับที่ 1,759 เหรียญ ตอนนี้กำลังสวิงขึ้นลงอยู่บริเวณแนวรับครับกำลังทดสอบแนวรับอยู่เลยจะหลุดไม่หลุดรับอยู่ไหม ถ้ารับอยู่จะเกิดการเด้งกลับ แต่ถ้ารับไม่อยู่จะลงต่อนะครับ ซึ่งเป้าหมายการลงก็อยู่ค่อนข้างลึกครับราย day Bollinger Band ล่างอยู่ที่ 1,710 20 เหรียญครับโดยประมาณเลยนะครับลึกมาก ดังนั้นต้องลุ้นไม่ให้หลุดตรงนี้ครับ 1,759 เหรียญเป็น trend line ด้วยนะครับเป็น Bollinger Band กลางด้วย แนวต้านก็อยู่ใกล้ๆเลยครับ แนวต้านแรกของราย day อยู่ที่ 1,775 เหรียญครับโดยประมาณ เราไปดูกันต่อที่ราย 4 ชั่วโมงครับราย 4 ชั่วโมงบอกกับเราว่า การกดตัวลงของราคาทองคำมาทำจุดต่ำสุดไว้ที่ 1,759 เหรียญ เกิดการเด้งกลับแต่การเด้งนั้นยังชนแนวต้านเส้นสีดำอยู่ครับ ยังไม่สามารถยืนแนวต้านได้ เกิดการสวิงขึ้นลงอยู่บริเวณนี้มาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ดังนั้นต้องลุ้นลุ้นเลยครับ ลุ้นให้ยืน 1,766 เหรียญให้ได้ครับ เป็น high 67 เหรียญเนาะ 1,767 เหรียญต้องลุ้นให้ยืนให้ได้เพราะเป็น high ที่ทำไว้ในวันนี้ครับ แล้วแนวรับ 1,759 เหรียญต้องไม่หลุดลงไปครับ นี่คือจุดที่ต้องระวังครับบน 1,767 ล่าง 1,759 เบรกทางไหนไปทางนั้นต่อเลยนะครับ แนวต้านถัดไปของราย 4 ชั่วโมงก็บอกว่าอยู่ที่ 1,775 นะครับ ถึง 1,778 เหรียญครับ ถ้าสามารถเบรกได้ก็จะไปอยู่ที่ 1,789 เหรียญครับ นี่คือแนวต้านราย 4 ชั่วโมงที่มีอยู่ในเวลานี้เลยนะครับ ส่วนแนวรับต้องลุ้นแล้ว 1,759 เหรียญอยู่ไหม อยู่เด้งกลับไม่อยู่ลงไปทดสอบแนวรับถัดไป 1,754 นะครับ ตรงนี้ต้องรอดูดีๆครับราย 4 ชั่วโมงว่าอย่างนั้น ราย 1 ชั่วโมงบอกว่า sideway ชัดเจนครับทำสามเหลี่ยมอยู่เลยครับทำ high ไว้ที่ 1,770 นะครับ high สูงสุดเมื่อวานนี้ ต่ำสุดก็ 1,759 ตรงนี้เป็นแนวสวิงครับ ซึ่งแนวต้านตอนนี้ณเวลานี้อยู่ที่ 1,764 เหรียญครับ เป็นแนวต้านตอนนี้กำลังทดสอบอยู่เลยครับ Bollinger Band กลางราย 1 ชั่วโมงนะครับ ถ้าสามารถยืน 1,764 เหรียญได้ แนวต้านต่อไปไปอยู่ที่ 1,768 69 เหรียญครับ เป็น Bollinger Band บน แล้วถ้าเกิดผ่านได้ก็จะขึ้นต่อไปเจอกัน 1,778 โดยประมาณนะครับ แต่ตอนนี้ sideway อยู่ในกรอบ 1,759 ถึง 1,768 เหรียญครับ โดยมีแนวต้านตรงกลางตอนนี้กำลังทดสอบอยู่ 1,764 เหรียญครับ swing sideway อยู่ในกรอบนี้เลยนะครับ แนวโน้มราคาทองคำณเวลานี้ราย 30 นาทีบอกชัดเจนครับ กรอบการสวิง 1761 ถึง 1,767 เหรียญครับ สวิงอยู่ 6 เหรียญนะครับ ค่อนข้างแคบมากนะครับ ตอนนี้รอการเบรกครับ ยุโรปเปิดตลาดขึ้นมาจะเบรกบนหรือเบรกล่างก็ต้องมารอดูกัน แต่ตอนนี้แนวต้านตรงกลาง 1,764 ยังยืนไม่ได้อยู่นะครับ แนวต้านด้านบน 1,767 แนวรับด้านล่าง 1,761 ครับ ราย 30 นาทีบอกว่าแบบนี้ครับ ราย 15 นาทีบอกว่าเกิดแรงซื้อดันกลับขึ้นมาครับ หลังจากที่จีนปิดตลาดไปยุโรปเปิดตลาดเข้ามานะครับ แนวต้านอยู่ตรงนี้เลย 1,764 เหรียญครับ เป็นแนวต้านราย 15 นาทีที่กำลังรอทดสอบอยู่นะครับ ผ่านได้ไหมลุ้นกันต่อไปยืนได้ขึ้นต่อ ยืนไม่ได้ย่อตัวลง ตรงนี้ทุกคนต้องระวังพอร์ตการลงทุนดีๆครับ เพราะเกิดการ sideway มาตลอดทั้งวันในวันนี้นะครับ จะเลือกเบรกบนหรือเบรกล่าง ลุ้นกันสักเล็กน้อย อาจจะต้องทับมือรอกันสักเล็กน้อยก่อนนะครับ เพื่อรอดู 1,764 ยืนได้ยืนไม่ได้ครับ 64 65 ตรงนี้ต้องยืนให้ได้ถึงจะขึ้นต่อ ยืนไม่ได้ก็ไปไม่ได้ครับระมัดระวังพอร์ตการลงทุนกันด้วยตัวท่านนะครับ เงินของท่านนะครับเฮียยุทธมาอ่านแนวโน้ม ด้วยเทคนิค KTS เล่นรอบทำกำไรกับตลาดครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ รวยรวยรวยกันทุกท่านครับ สวัสดีครับ